ฮัลโหลค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ค่ะ พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะช่วงนี้ เราก็ตัวน้อยๆ เป็นกำลังใจให้เนาะ โอ้ สุดยอดเลย แบบทำไมใจร้ายจังเลยเนาะ ค่ะ ใจร้ายมาก มาก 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 ไม่ได้ใจร้ายธรรมดา อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าคอมมิวนิสต์ติพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นคอมมิวนิสต์ เขาเจ้าเป็นคอมมิวนิสต์ติน่ะ จั่งใดจั่งมายิงใส่โรงบาล จั่งใดจั่งมายิงใส่แบบ โอ๊ย เว้าแล้วขนลุก เว้าแล้วขนลุก ขนลุกเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่สูญเสียคนในครอบครัวแหม ในที่สุดนะ ก็มีวันนี้ ก็มีวันนี้แบบได้แต่เบิ่งข่าวจนแบบ เบิ่งไปกะนั่งไห้ไปค่ะพี่น้อง เบิ่งไปกะนั่งไห้ไป กะเป็นกำลังใจแล้วก็สาธุบุญนำกันเด้อ นิว ดิว ธีรพัฒน์แหม สาธุบุญนำ ก้อง ห้วยราชบ่ โอ้ หลายคนอยู่ ยายอาจจะเอ่ยชื่อผิด เอ่ยชื่อถูกแบบ ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ สาธุบุญนำกันเนาะ คนไทยเรารักสงบเด้อพี่น้อง คนไทยเฮานี่เป็นคนใจดีนะ คนไทยนี่เมืองพุทธนะ เป็นคนที่ใจดีอีหลีเด้พี่น้อง เป็นคนที่ใจดี อนุโลมแหม อันนั้นยายเอิ้นว่ามันบ่มี ตั้งแต่กี้ก็เคยได้ยินแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเว้าว่า อันเดี๋ยวคอมมิวนิสต์สิมาจับสูเด้ บัดนี้ก็เห็นอีหลีเนาะ เดี๋ยวยายกลับกล้องเบิ่งเนาะพี่น้อง พ่อกับแม่นะ อยู่บ้านอยู่อีสานเพิ่นก็สิว่าระวังเด้อ คอมมิวนิสต์สิมาจับสูเด้ นี่ล่ะ เป็นคอมมิวนิสต์อีหลีพี่น้อง เป็นคอมมิวนิสต์คักๆ เลย เป็นคนที่ใจร้ายมากเลย สุดยอดเนาะ เห็นบ่ กล้วยค่ะ กล้วยเครือนั้น เพิ่นต้นน้อยๆ หนึ่งดอกนะ สิ่งที่บ่เห็นก็ได้เห็นเนาะ ยายลมก็ได้ สิ่งที่บ่เคยพ้อก็ได้พ้อ คนเราใจร้ายมากเลย คนไทยเฮานี่ใจดีที่สุดเนาะ ได้มาทักทาย ขอเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้ ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ ดอกตำลึง ยอดตำลึงค่ะ ยอดตำลึง พีลาค่ะ นี่ หน่วยงามเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยงามงาม ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์เด้อ มีสุขภาพดี มีวันที่ดี เป็นคนที่โชคดี โชคดีจ้า